พี่ว่านี้มันน่าจะต่ำลงกว่านี้ได้นะ
พี่โอ๊ต ปอผมมาแสดงความยินดีด้วยนะ นี่บริษัทของพี่นี่ใหญ่กว่าเดิมอีกนะเนี่ย พี่นี่โคตรเก่งเลยพี่โอ๊ตผมนี่นับถือพี่จริงๆเลย นี่ของฝากจากผมครับ
ขอบใจนะคอม แต่ฉันว่าแกคงไม่ได้มาแสดงความยินดีกับฉันอย่างเดียวหรอก แกมาหาฉันถึงที่นี่เนี่ย มีเรื่องอะไร พูดมาตรงๆเลยดีกว่า
แม่พี่นี่ รู้ใจผมจริง คือ ผมอยากมาขอความช่วยเหลือจากพี่อ่ะพอดีว่าบริษัทผม มีปัญหาด้านการเงินหมุนเงินไม่ทัน ผมเลยจะมาขอยืมพี่สัก ล้านหนึ่งครับ
ฉันก็อยากช่วยแกนะคอม แต่พอดีฉันเพิ่งเปิดบริษัทใหม่ การเงินก็ยังไม่ลงตัวเลย ฉันไม่มีจริงๆว่ะ
พี่ไม่มี หรือพี่ไม่อยากให้กันแน่ พี่ไม่อยากให้ผมพี่ก็บอกมาตรงๆเถอะไม่ต้องเสแสร้ง
ถ้างั้นฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน ฉันมี แต่ฉันไม่ให้ ฉันเข็ดแล้ว
พี่โอ๊ต
ถามผมหรือยัง ว่าผมให้ยืมหรือเปล่า
คอม คืออย่างนี้ คือพี่จะเอารถพาแม่ไปหาหมอที่กรุงเทพ แล้วจะแวะซื้อของให้แม่ด้วย นั่งรถโดยสารมันไม่ค่อยสะดวกนะ แล้วอีกอย่างแม่ก็แก่มากแล้ว ให้แม่นั่งรถโดยสารนานๆสงสารแม่
ขอโทษด้วยนะพี่โอ๊ต ผมคงให้พี่ยืมรถไม่ได้หรอกผมก็ต้องใช้เหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกแล้ว
คอม นี่แกจะ
ปอ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่หาทางไปกันเองก็ได้ ถ้างั้นพี่ไม่รบกวนแล้วนะ พี่กลับก่อนนะนะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเดี๋ยวก่อนสิพี่
จะไปเรียกมันทำไม
คอม นั่นมันพี่ชายฉันนะ
แล้วไง นี่มันรถผม ผมจะให้ใครยืมหรือไม่ให้ใครยืมก็ได้ นี่ แก่จนอายุปูนนี้แล้วเนี่ย ยังไม่รู้จักเกรงใจ มีปัญหาทีไรก็วิ่งมาบ้านเราตลอดเดี๋ยวก็เรื่องเงินเดี๋ยวก็เรื่องรถ คิดว่าเราติดหนี้เขาอยู่ไง
คอมคุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ รถคันนี้ใครเป็นคนซื้อให้เรา แล้วที่เรามีทุกวันนี้ได้อะใครเป็นคนให้เงินคุณมาลงทุนคุณลืมไปแล้วเหรอ
ยินดีด้วยนะ นา คอม
ขอให้แกสองคนรักกันไปตราบนานเท่านานนะ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน อยู่กันด้วยความเข้าใจ พี่มีของขวัญวันแต่งงานให้แกสองคนด้วย รถคันนี้พี่ซื้อให้แกสองคน
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต
แกสองคนจะได้สะดวกในการทำงาน และในบัตรใบนี้ มีเงินอยู่1 ล้านบาท รหัสบัตรคือ0711พี่ให้แกสองคนไว้ลงทุน
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่โอ๊ตบุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่มีวันลืมเลยครับ
บุญคงบุญคุณอะไรกัน นาเป็นน้องสาวพี่แกเป็นน้องเขยพี่ก็เหมือนน้องชายพี่คนนึง อะไรที่พี่ช่วยได้พี่ก็ยินดีช่วย
แล้วไง ผมไม่ขอเขาเหรอ เขาเป็นคนให้ผมเอง
คอมที่เขาให้นะมันคือน้ำใจแล้วตอนนี้พี่โอ๊ตเขาเดือดร้อนอยู่เขาล้มเหลวทางธุรกิจก็มาขอความช่วยเหลือเรานิดๆหน่อยๆทำไมคุณต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วยอ่ะ แล้วอีกอย่างแม่ที่พี่โอ๊ตจะพาไปหาหมอก็แม่ฉันเหมือนกัน
พอพอพอ ปากไม่ได้นะ น่ารำคาญ
พี่โอ๊ต พี่โกรธคอมไหมที่ไม่ให้พี่ยืมรถ
ไม่หรอก แต่มันทำให้พี่ได้รู้ใจคน ยามเรามี ใครๆก็นับถือใครก็อยากคบหา แต่ยามเราจน ถึงได้รู้ ว่าใครจริงใจใครไม่จริงใจ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะพี่ เราจะเอารถที่ไหนไปส่งแม่ไปหาหมอ
งั้นปอกลับไปบ้านไปเตรียมของรอพี่นะ เดี๋ยวพี่จะลองไปยืมรถกับแปมดู แปมเขาเปิดบริษัทเช่ารถอยู่ แปมเขาน่าจะให้พี่ยืมรถแหละ เพราะเมื่อก่อนพี่ก็เคยช่วยเหลือเขาไม่น้อย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างแปม เปิดบริษัทเช่ารถดีไหม
กำลังไปได้ดีเลยพี่ ต้องขอบคุณพี่นั่นแหละที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอดอะ เออว่าแต่พี่มาหาฉันที่ออฟฟิศเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พอดีพี่มีเรื่องจะขอรบกวนแปมหน่อยอ่ะ พี่อยากจะขอยืมรถแปมไปใช้พอดีพี่จะเข้ากรุงเทพพาแม่ไปหาหมอ หมอที่รักษาแม่พี่อยู่กรุงเทพน่ะ
ฉันก็อยากจะให้พี่ยืมอยู่หรอก แต่ว่า ไม่เหลือรถเลยสักคันน่ะ แม้แต่รถส่วนตัวของฉันเนี่ยยังต้องปล่อยเช่าเลยนะ
อ๋อ งั้น ไม่เป็นไรก็ได้
ต้องขอโทษจริงๆนะพี่โอ๊ต ถ้าวันหลังพี่อยากจะใช้รถเนี่ย พี่ก็บอกฉันล่วงหน้าละกัน ฉันจะได้เก็บรถไว้ให้
ถ้างั้นพี่ไม่รบกวนแล้วนะ พี่กลับก่อน
ช่วงนี้ตกอับสิท่า แม้แต่รถขับยังไม่มี เรื่องอะไรฉันต้องให้ยืมรถฉันใช้ คือรถฉันเป็นอะไรขึ้นมา มีปัญญาชดใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย
พี่โอ๊ต เป็นยังไงบ้าง แปมให้ยืมรถไหม
แปมบอกว่ารถปล่อยเช่าไปหมดแล้ว ไม่เหลือเลยสักคัน แต่พี่ดูออกนะ ว่าเขาไม่อยากให้พี่ยืม วันนี้พี่ได้รู้แล้ว ว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่น ก็ใช่ว่าคนอื่นจะช่วยเหลือเรา ในยามที่เราลำบาก ใครๆก็ไม่เห็นหัว ยามมีเงินก็นับเป็นน้อง ยามมีทองก็นับเป็นพี่ ยามที่เราลำบาก ใครๆก็ตีตัวออกห่าง
ไม่เป็นไรนะพี่โอ๊ต ใครช่วยเราเราก็ยินดี ถ้าใครไม่ช่วยเราก็ไม่เป็นไร คนเราล้มได้ก็ต้องลุกได้ หนูเชื่อมั่นในตัวพี่ ว่าสักวันพี่จะกลับมายืนได้ หนูจะคอยอยู่เคียงข้างพี่ คอยเป็นกำลังใจให้พี่นะ
ขอบคุณมากนะปอ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้ปอลำบากไปด้วยอะ แต่พี่สัญญานะ ว่าสักวัน พี่จะกลับมาลุกขึ้นยืนให้ได้อีกครั้ง เออปอเก็บของเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
ดี พี่ซื้อตั๋วรถไฟไว้แล้ว รถออกตอน2 ทุ่ม พี่ว่าเราไปกินข้าวไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่า ไป ฉันเคยช่วยเหลือแกมาไม่น้อย แต่พอฉันลำบาก ฉันไปขอความช่วยเหลือจากแก แกกลับปฏิเสธความช่วยเหลือ แกแล้งน้ำใจกับฉันไอ้คอม จำไว้นะคอม เกิดเป็นคน อย่าลืมบุญคุณ คนที่เคยช่วยเหลือเรา ฉันจะไม่ช่วยอะไรแกอีก แกกลับไปได้แล้วไป
เออ ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วย
พี่โอ๊ต มันไม่ดูใจร้ายไปหน่อยเหรอ คอมมันก็เป็นสามีของนาน้องสาวพี่นะ คอมมันลำบาก นาก็ต้องลำบากไปด้วยนะพี่โอ๊ต
ปอ แล้วตอนที่เราลำบากล่ะ มีใครเห็นใจเราบ้าง ไอ้คอมมันไม่เคยมีความจริงใจกับเราเลย ยามเรามีมันก็วิ่งเข้าหาเรา นับหน้าถือตาเรา ยามเราจนมันก็รังเกียจเรา คนแบบนี้ต้องปล่อยให้มันดิ้นรนด้วยตัวเองบ้าง มันจะได้รู้ว่าความจริงใจหรือน้ำใจที่มีให้กัน มันสำคัญมากแค่ไหน
ค่ะ
เกิดเป็นคน อย่าลืมบุญคุณคน ยามเขาอับจน อย่าทอดทิ้ง เพราะสิ่งที่เขาให้คือน้ำใจ ควรตอบแทนน้ำใจด้วยการมีน้ำใจ เพราะน้ำใจยิ่งให้ยิ่งไม่มีวันหมด เชื่อ
What bro?
นี่คุณ คุณเอาเงินเนี่ย เก็บไว้เถอะครับ
ดูหน้ามันดิน่าสงสารกว่าพวกเราอีกว่ะ
ดูสภาพดิโอ้ อะไรวะเนี่ย ร้อนก็ร้อนไปดีกว่า
ดูหน้ามันดิ หน้าเจือเลยว่ะ
นี่พวกคุณทำอะไรอ่ะ พวกผมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย มันแค่อุบัติเหตุ
นี่พวกคุณ เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกพวกคุณเลยนะ ผมก็แค่
ไม่มีเจตนาเหรอ ข้าวก็ไม่ได้หกซะหน่อย จะเดือดร้อนทำไม พวกกูบอกแล้ว พวกกูไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ตั้งใจได้ยังไง ที่ก็ออกจากกว้าง
นี่มึงพูดแบบเนี้ยตั้งใจจะหาเรื่องกันใช่ไหมเอาสักทีดิไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงนี่มันตอแหลรู้ตัวไหม มึงไม่เข้าใจเหรอเพราะอุบัติเหตุอะฮะ ถ้ามึงไม่เชื่อนะ มึงก็เปิดกล้องวงจรแถวนี้ดูก็ได้ มึงอย่าคิดนะว่าการแต่งตัวดีๆของมึง จะมาดูถูกพวกกูสองคนได้อะ ตอนนี้กูปล่อยมึงไปก่อนนะ อย่าให้เจอหน้าอีก เซ็ง
ดูนี่ดิ
อะไรอะ อ่านไม่ออกอะ
มึงนี่โง่เนาะแม่มึงส่งให้มึงไปเรียน เสือกไม่เรียน เห็นไหมอ่านไม่ออก
อ่านให้ฟังหน่อย
เออเดี๋ยวกูอ่านให้ เปิดรับ
อย่าตลกดิอ่านดี
เออ กูก็แค่แกล้งเล่น เนี่ยเขาเปิดรับออดิชั่นผู้มีความสามารถพิเศษเนี่ยรายได้ประจำเดือนเดือนละ20,000เลยนะเว้ย
ๆ20,000เลยเหรอ
เออ
แล้วที่นี้มันจะมีใครนอกจากพวกเราวะ
จะไปเหลือซอสปะ
ไปสมัครกัน
เออ ไป ทางนี้ไอ้ครับ
โอ้ยทางนี้เหรอ
นี่ไงเขาออดิชั่นกันอยู่
การแสดงของพวกคุณเนี่ยดีมากเลยนะคะ ยังไงรอติดต่อจากทางเราไปนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ออดิชั่นครับครับ เชิญพวกคุณสองคนแสดงได้เลยครับ
เดี๋ยวผมก่อนเลย
จะไป
จอดนะ
อืม ฉันว่าการแสดงของพวกคุณสองคนเนี่ย ยังไม่ค่อยดึงดูดฉันเท่าไหร่นะคะ
คุณซีแต่ผมว่ามัน work นะครับ คนเก่งๆที่มีความสามารถแบบเนี้ยหาชมได้ยากนะครับฝรั่งเนี่ยชอบ ครับ
อืม วันนี้พวกคุณสองคนว่างไหมคะ
วันนี้ผมว่างทั้งวันเลยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอเชิญไปคุยรายละเอียดกับเจ้านายของฉันที่ออฟฟิศนะคะ
ได้เลยครับได้ครับได้ครับไปทางนี้มา
ทางนี้ได้เลยครับ
เจ้านายคะ พอดีสองคนเนี้ยเข้ามาออดิชั่นค่ะอยากให้เจ้านายช่วยตัดสินใจหน่อยค่ะ
สองคนเนี้ยเขาเก่งมากเลยนะครับ
ผมรู้ สองคนนี้เขาเก่งมาก และผมก็ชื่นชมพวกเขามากด้วย
คุณเป็นเจ้าของตลาดที่นี่เหรอครับ
ใช่ ผมเป็นเจ้าของตลาดนี้ และเป็นคนที่ให้โอกาสพวกคุณเนี่ย เข้ามาเต้นแล้วก็หารายได้ที่นี่ แล้วผมก็กำลังจะสร้างโอกาสให้พวกคุณเนี่ยมีรายได้มากขึ้นด้วย
สวยแล้วทำไงดีวะ
พวกเราสองคนขอโทษเรื่องเมื่อเช้าด้วยนะครับพอดีเราสองคนไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ ดีแล้วแหละที่เราเจอกันเมื่อเช้านี้ ไม่อย่างนั้น ผมก็คงให้โอกาสพวกคุณเนี่ย เข้ามาสร้างปัญหา แล้วก็ทำให้ตลาดผมเนี่ย ชื่อเสียงเสื่อมเสียแน่
คุณพี่ครับให้โอกาสพวกผมสองคนด้วยนะครับ พวกเราสองคนสัญญาว่าถ้าได้โอกาสนี้มาจะไม่ทำตัวแบบนี้อีก
ใช่ครับไม่ทำอีกแล้วครับ
สันดานอย่างพวกคุณเนี่ย ไม่สมควรได้โอกาส ต่อให้พวกคุณเนี่ย จะมีความสามารถและเก่งมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าสันดานแบบนี้ ชีวิตนี้ พวกคุณจะไม่มีทางได้โอกาสจากใครเลย จงจำเหตุการณ์วันนี้เนี่ยเอาไว้เป็นบทเรียน กลับไปได้ละ
แต่ว่า
จูเนียร์เซฟ
ครับบอส
ลากมันออกไป
เฮ้ยมึงจะทำอะไรเนี่ย
ปล่อยดิปล่อย ปล่อยกู
แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
จ้ะ ฉันเพิ่งรู้ว่าเพื่อนสนิทของฉันแอบคุยกับแฟนของฉัน สวยดีนะแก เดี๋ยวถ่ายรูปหนึ่ง
จ้ะ
แก เมื่อกี้มีคนไลน์มา แต่ว่าฉันไม่รู้จัก หรือว่า
ฉันยังไม่ชัวร์แก ถ้าฉันชัวร์เนี่ย ฉันจะบอกแกเป็นคนแรกเลยนะ
อืม ก็ได้ ถ้าเกิดว่าแกสองคนตกลงเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย ค่อยนัดเจอกันก็ได้
ได้สิ
งั้นฉันไปเอากาแฟก่อนนะ นี่มันรูปโปรไฟล์ในไลน์แฟนของฉันนี่ เขาแอบคุยกันเหรอ มาแล้วจ้ะ ฉันกลับมาถึงบ้าน ฉันก็แอบดูมือถือของแฟน ฉันเพิ่งรู้ว่าโพสต์ในไลน์ของเขาบล็อกไม่ให้ฉันเห็น แฟนของฉันถือว่าเป็นผู้ชายที่ดีมากคนหนึ่งเลย เขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของฉัน มาแก เข้าไปนั่งก่อน
ได้สิ
มากันพอดีเลย กับข้าวพร้อมแล้ว พร้อมที่จะทานหรือยัง
ค่ะมาแก
ซี ผมมีของมาให้คุณด้วยนะ
อะไรเนี่ย
ทะแด
โอ้โห พี่คิวกำไลข้อมืออันนี้ วันก่อนฉันไปถามพนักงานมา เขาบอกว่าขายไปหมดแล้ว นี่พี่ไปหาซื้อที่ไหนมาคะ
พี่เดินหาตั้งหลายร้านเลยกว่าจะเจอเนี่ย มากินข้าวกันดีกว่าผมหิวละ
ค่ะ แฟนของฉัน เขาจะเว้นระยะห่างจากผู้หญิงคนอื่นเสมอ
ซี นั่นแฟนเธอนี่
พี่คิว ถึงเราจะเลิกกันไปแล้ว เราเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลยเหรอ พี่อย่าใจร้ายกับฉันมากสิ
ไม่จำเป็นนะครับ เลิกกันไปแล้วแต่ยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่ แล้วแฟนไหนคิดไงอะ ผมไม่อยากให้แฟนของผมน่ะต้องเสียใจ ขอตัวก่อนนะครับ
เมื่อปีที่แล้วฉันปวดท้องประจำเดือนหนักมาก แล้วแฟนของฉัน
ไม่เป็นไรหรอก
ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ผมกลับมาแล้วครับ
แล้วเขาก็รีบกลับมาเพื่อดูแลฉัน
พี่คิว กลับมาได้ไงคะไม่ทำงานเหรอ
ผมขอเขาลางานเพื่อมาดูแลคุณไง เจน ขอบใจมากนะที่ช่วยดูแลซีอะ ไว้ครั้งหน้าพี่เลี้ยงข้าว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ซีก็เป็นเพื่อนสนิทของฉัน พี่คิวมาก็ดีแล้วค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอเค ขอบใจมากนะ เป็นไงบ้างอะที่รักดีขึ้นไหม
ค่ะ
คุณอยากกินนมร้อนไหมเดี๋ยวผมไปเอามาให้
ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วครับ ร้อนนะ
ขอบคุณค่ะ พี่คิวคะ เมื่อกี้ มีคนส่งข้อความมาค่ะ
ที่รัก เดี๋ยวผมออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ
เออธุระอะไรเหรอคะ
ผมต้องเอาเอกสารไปส่งให้หัวหน้าที่บริษัทนะ ผมไปก่อนนะ
ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะโกหกฉัน เขาคงไปหาเจน
ที่รัก กลับมาแล้วครับ
เออ นี่ พี่ไปส่งเอกสารที่บริษัทมาจริงๆเหรอคะ
จริงสิ
คิว ฉันรบกวนนายหน่อย นายช่วยส่งเอกสารโปรเจกต์ที่จะทำกับบริษัท PNK มาให้ฉันที่บริษัทหน่อยสิ
เออแล้ว
อ๋อ ซี ผมว่าเรื่องนี้ คุณต้องรู้นะ เจนเพื่อนสนิทของคุณ ไลน์มาหาผม
ฉันรู้นะ ว่าฉันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แต่ทุกครั้งที่ฉันเห็นพี่กับซี พวกพี่ดูมีความสุขมาก ฉันอิจฉา ที่ซีมีแฟนที่ perfect อย่างพี่ วันนี้ฉันได้รวบรวมความกล้า เพื่อที่จะบอกพี่ว่าฉันชอบพี่นะ พี่จะยอมเป็นแฟนกับฉันได้ไหม
เจนน่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ พี่ไม่ได้เป็นผู้ชายที่ perfect แต่ที่เจนรู้สึกว่าพี่เป็นผู้ชายที่ perfect ก็เพราะว่าพี่อยู่กับซี พี่อยากเป็นผู้ชายที่ดีขึ้น ทำทุกอย่างให้ดีขึ้น ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อจะได้อยู่กับซี ส่วนเจนจะเป็นคนยังไงและคิดยังไงกับพี่ มันไม่เกี่ยวกับพี่เลย แต่สิ่งที่พี่อยากจะบอกเจนก็คือ เจนอย่าทำร้ายจิตใจของซีเลย ผมไม่ใช่แฟนที่สมบูรณ์แบบหรอกนะ แต่ในเมื่อผมคบกับคุณแล้ว ผมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ผมจะรักคุณคนเดียวตลอดไปนะ
ค่ะ